Leuven เมืองหลวงแห่งนวัตกรรมของกลุ่มประเทศ EU เมืองเลเวนเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนักนะครับแต่บอกได้เลยว่า episode เนี่ยเป็น episode ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งโดยส่วนตัวของผมนะว่า เออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆจริงๆเขาได้รับการประกาศนะครับจากกลุ่มประเทศ EU ให้เป็น Innovation Capital City of EU หมายความว่าเป็นเมืองหลวงทางนวัตกรรม ของกลุ่มประเทศประชาคมเศรษฐกิจยุโรป แต่ว่าในเนื้อความแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นนวัตกรรมเท่าไหร่เลยแต่เขาได้เพราะอะไรเรามาฟังกันนะครับผมว่าคนรู้จักเมืองนี้น้อยมากขนาดผมเองเรียนอยู่ในภาคพื้นยุโรปเองเนี่ยเคยได้ยินชื่อนี้ครับแต่ถามว่าเอ๊ะเป็นยังไงเนี่ยนึกไม่ออกหรอกรู้ว่าเป็นเมืองในเอ่อเมืองในประเทศเบลเยียม